นิทานเรื่องผีเฝ้าบ้าน ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งในชนบท มีคฤหาสน์หลังใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่ท้ายหมู่บ้าน เป็นบ้านทรงโบราณสไตล์ยุโรปที่ดูหรูหราผิดแปลกไปจากบ้านอื่นๆในละแวกนั้น ตัวบ้านทาด้วยสีครีมอ่อน มีระเบียงไม้แกะสลักลวดลายวิจิตร หน้าต่างบานใหญ่ทำจากกระจกสีเรียงตัวโค้งสวยงาม แม้จะเป็นบ้านร้างที่ไม่มีผู้คนอยู่อาศัยมานานกว่า 50 ปี แต่สภาพภายนอกยังคงสมบูรณ์อย่างน่าประหลาด ไม่มีรอยทรุดโทรมหรือรอยผุพังแม้แต่น้อย ร้านน้ำของลุงไสวเป็นจุดนัดพบของชาวบ้าน ทุกเย็นผู้คนจะมานั่งจิบชาและพูดคุยกัน โดยเฉพาะเรื่องลึกลับของบ้านร้างหลังนั้น ลุงไสวเป็นคนเดียวที่อยู่มาตั้งแต่ยุคที่บ้านยังมีผู้คนอาศัยอยู่ เขามักจะเล่าเรื่องราวให้ลูกค้าฟังก่อนที่จะล้มป่วยและจากไป บ้านหลังนี้เคยเป็นของตระกูลเก่าแก่ที่ร่ำรวยมาก ลุงไสวเริ่มเล่าขณะรินน้ำชาร้อนๆให้ลูกค้า เจ้าของคนสุดท้ายเป็นหญิงชราชื่อคุณหญิงจัน เธออาศัยอยู่เพียงลำพังกับคนรับใช้สองสามคน อ้าว แล้วทำไมกลายเป็นบ้านร้างล่ะลุง ชาวบ้านคนหนึ่งถาม วันหนึ่ง เธอหายตัวไปอย่างลึกลับพร้อมกับคนรับใช้ทั้งหมด ไม่มีใครพบร่องรอย ไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาหายไปไหน แปลกที่สุดคือ ทรัพย์สินในบ้านไม่ได้หายไปแม้แต่ชิ้นเดียว ทุกอย่างยังอยู่ครบ เหมือนกับว่าพวกเขาแค่ออกไปเดินเล่นแล้วจะกลับมา ไม่มีญาติพี่น้องมาตามหาเลยเหรอคะลุง มีสิ ตำรวจก็มาสืบ ญาติญาติก็มาตาม แต่ก็ไม่พบอะไรเลย ที่แปลกก็คือ ไม่มีทายาทคนไหนกล้ารับมรดก ทั้งๆที่มีเงินทองและสมบัติมากมาย บ้านก็เลยถูกทิ้งร้างมาตั้งแต่นั้น เรื่องเล่าของลุงไสวแพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้าน ผู้คนต่างเล่าต่อๆกันไป บางก็ว่ามีวิญญาณคุณหญิงจันทร์สิงสถิตคอยปกป้องสมบัติของตระกูล บางก็ว่ามีสมบัติมหาศาลซ่อนอยู่ใต้พื้นดิน บางก็ว่าได้ยินเสียงเปียโนดังแว่วในยามเที่ยงคืน ป้าสมศรีเล่าว่าแกเคยเห็นเงาผู้หญิงในชุดไทยยืนอยู่ที่ระเบียงชั้นสอง ตอนแรกนึกว่าตาฝาด พอมองอีกทีก็หายไปแล้ว แล้วลูกชายของแกก็บอกว่าเคยเห็นแสงไฟในบ้านสว่างวาบขึ้นมากลางดึก พอวิ่งไปดูก็มืดสนิทเหมือนเดิม แม้หลายคนจะพยายามเข้าไปสำรวจ แต่ประตูและหน้าต่างทุกบานถูกปิดสนิท ไม่มีใครสามารถงัดแงะเข้าไปได้ นายช่างที่มาลองเปิดถึงกับงงงัน เพราะแม้กุญแจจะขึ้นสนิม แต่บานประตูกลับแข็งแรงเหมือนใหม่ ราวกับมีพลังลึกลับบางอย่างปกป้องบ้านหลังนี้เอาไว้ ที่น่าแปลกคือ สวนรอบบ้านกลับไม่รกร้างเท่าที่ควร หญ้าขึ้นพอประมาณ ต้นไม้ใหญ่ยังเขียวชอุ่ม ดอกไม้บางชนิดยังผลิบาน ทั้งๆที่ไม่มีคนมาดูแลครึ่งศตวรรษ เด็กๆในหมู่บ้านมักจะมายืนมองบ้านหลังนี้อย่างอยากรู้อยากเห็น พวกเขาเล่นเกมท้าทายกัน ให้เพื่อนลองวิ่งเข้าไปแตะรั้วในบ้านตอนกลางคืน แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่มีใครกล้า คุณยายบุญมีอดีตแม่ครัวในละแวกนี้เล่าให้หลานฟังว่า เมื่อก่อนที่นี่เคยสวยมากเลยนะ คุณหญิงจันชอบจัดงานเลี้ยงการกุศล แต่ไม่มีใครรู้ว่าทำไมเธอถึงหายตัวไป บางคนก็ว่าเธอถูกลูกหลานวางยา บางคนก็ว่าเธอหนีไปอยู่เมืองนอก แต่ฉันว่าต้องมีอะไรมากกว่านั้นแน่ๆ วันเวลาผ่านไป ตำนานบ้านร้างก็ยิ่งเลือนราง ผู้เฒ่าแก่ที่รู้เรื่องราวดั้งเดิมทยอยจากไปทีละคน เหลือเพียงเรื่องเล่าปรำปราที่ถูกบิดเบือนไปตามกาลเวลา แต่ความลึกลับของบ้านหลังนี้กลับเข้มข้นขึ้นทุกวัน มีเพียงคนเฒ่าคนแก่บางคนที่ยังจำได้ว่า ครั้งหนึ่งบ้านหลังนี้เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความสุข ก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบเหงาและกลายเป็นปริศนาที่ไม่มีใครหาคำตอบได้ และไม่มีใครรู้ว่าความจริงที่ซ่อนอยู่จะถูกเปิดเผยเมื่อไหร่ จนกระทั่งวันที่เด็กหนุ่มคนหนึ่ง ชื่อต้นไม้ ตัดสินใจก้าวเข้าไปในบ้านหลังนั้น ในหมู่บ้านเดียวกันนั้น มีบ้านไม้หลังเล็กๆหลังหนึ่งที่นางมะลิ หญิงม่ายวัย 45 ปี อาศัยอยู่กับลูกชายวัย 15 ปีชื่อต้นไม้ นางมะลิทำงานรับจ้างทั่วไปในหมู่บ้าน ทั้งซักผ้า ทำความสะอาดบ้าน และรับจ้างทำอาหารในงานต่างๆ เพื่อหาเงินส่งลูกชายเรียนหนังสือ ทุกเช้านางมะลิจะตื่นแต่เช้ามืดเพื่อเตรียมอาหารให้ลูกชาย แม้ต้นไม้จะไม่เคยกินข้าวเช้าที่แม่ทำให้ แต่นางมะลิก็ยังทำอาหารให้ลูกทุกวัน ด้วยความหวังว่าสักวันลูกจะกลับมากินข้าวพร้อมกัน ต้นไม้มักจะรีบออกจากบ้านแต่เช้า บอกว่าจะไปกินข้าวที่โรงเรียน ทิ้งให้นางมะลิมองตามด้วยความเป็นห่วง ที่จริงแล้วต้นไม้ไม่ได้ไปโรงเรียนตามปกติ เขานัดเจอกับกลุ่มเพื่อนที่โต๊ะในโรงอาหารทุกเช้า กลุ่มของเขามี3คนคือ ต้นไม้ ต๊อด และวัด พวกเขามักจะนั่งคุยกันจนเลยเวลาเข้าแถว บางวันก็แอบหนีเรียนไปเล่นที่ร้านเกม หรือร้านค้าหน้าโรงเรียน ผลการเรียนของต้นไม้ตกต่ำลงเรื่อยๆ ครูประจำชั้นเรียกพบนางมะลิหลายครั้ง แต่ต้นไม้ก็ยังไม่ปรับปรุงตัว เขากลับบ้านดึก ไม่ช่วยแม่ทำงานบ้าน บางครั้งก็กลับมาพร้อมกลิ่นบุหรี่ติดตัว นางมะลิพยายามพูดคุยกับลูกชาย แต่ต้นไม้กลับแสดงอาการไม่พอใจ และหนีขึ้นห้องไปทุกครั้ง วันหนึ่ง ต้นไม้แอบได้ยินเพื่อนบ้านคุยกันเรื่องของเขากับแม่ พวกเขาพูดถึงความน่าสงสารของนางมะลิ ที่ต้องทำงานหนักเลี้ยงดูลูกชายที่เกเรไม่เอาไหน ต้นไม้รู้สึกโกรธ แต่ลึกๆก็รู้สึกผิด เขาเห็นรอยดำช้ำจากการทำงานหนักบนมือแม่ เห็นผมที่หงอกขึ้นเรื่อยๆ แต่ความดื้อรั้นและอารมณ์วัยรุ่นทำให้เขาไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเอง ระหว่างที่นั่งเล่นกับเพื่อนที่ร้านค้าหน้าโรงเรียน ตอนเล่าเรื่องบ้านร้างท้ายหมู่บ้านให้ฟัง เขาเล่าว่ามีคนเห็นแสงประหลาดในบ้านหลังนั้นยามค่ำคืน บางก็ว่าได้ยินเสียงดนตรีแว่วมา ต้นไม้และเพื่อนๆเกิดความสนใจ จึงวางแผนที่จะไปสำรวจบ้านร้างในวันรุ่งขึ้น เย็นวันนั้นต้นไม้กลับบ้านพบนางมะลินั่งซักผ้าอยู่หน้าบ้าน มือของแม่เปื่อยผุพองจากการซักผ้ามาทั้งวัน เขารู้สึกจุกในอก อยากจะเข้าไปกอดและขอโทษแม่ แต่ด้วยความเขินอายและทิฐิทำให้เขาเดินเลี่ยงเข้าบ้านไปอีกทาง ต้นไม้นอนไม่หลับคืนนั้น เขานึกถึงแผนที่จะไปบ้านร้างในวันพรุ่งนี้ ในใจหนึ่งก็กลัว แต่อีกใจก็อยากพิสูจน์ความกล้าของตัวเอง เขาไม่รู้เลยว่าการตัดสินใจครั้งนี้จะนำพาเขาไปพบกับเรื่องราวที่เปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล นางมะลินั่งทำงานเย็บผ้าอยู่หน้าบ้านได้แต่ถอนหายใจ มองภาพถ่ายเก่าๆของครอบครัวที่แขวนอยู่บนฝาบ้าน ภาพที่ต้นไม้ยังเป็นเด็กน้อยยิ้มแย้มมีความสุข เธอภาวนาขอให้มีปาฏิหาริย์บางอย่าง ที่จะทำให้ลูกชายของเธอกลับมาเป็นเด็กดีเหมือนเดิม โดยที่เธอไม่รู้เลยว่าคำภาวนาของเธอกำลังจะกลายเป็นจริงในไม่ช้า เช้าวันใหม่ ต้นไม้และเพื่อนๆนัดรวมตัวกันที่ร้านค้าหน้าหมู่บ้าน พวกเขาวางแผนจะไปสำรวจบ้านร้างที่เป็นตำนานของหมู่บ้าน ต้นไม้เตรียมไฟฉาย เทียน และไม้ขีดไฟติดตัวไป เผื่อกรณีที่ต้องอยู่จนค่ำ เตรียมของมาครบไหม ต้นไม้ถามเพื่อนๆที่มารออยู่ก่อนแล้ว ระหว่างทางเดินไปบ้านร้าง พวกเขาพบลุงสมศักดิ์ ชาวบ้านที่อาศัยอยู่แถวนั้น ลุงมองด้วยความเป็นห่วงและเตือนด้วยความหวังดี นี่พวกเอ็งจะไปไหนกัน อย่าบอกนะ ว่าจะไปบ้านร้างนั่นนะ บริเวณรอบบ้านร้างเงียบสงัด ไม่มีเสียงนกร้อง ไม่มีแม้แต่เสียงลมพัดผ่านใบไม้ ต้นไม้และเพื่อนรวม7คนเดินสำรวจรอบๆบ้านก่อน บรรยากาศที่น่ากลัวทำให้เพื่อนส่วนใหญ่เริ่มถอดใจ ทยอยกันกลับบ้านไปจนเหลือเพียง3คน คือต้นไม้ ตอด และวัด ต้นไม้รวบรวมความกล้า เดินนำหน้าไปที่ประตูใหญ่ เขาค่อยๆผลักประตูที่สนิมจับ เสียงเอี๊ยดดังขึ้นท่ามกลางความเงียบ ทันใดนั้นลมแรงก็พัดวูบมาจากไหนไม่รู้ พัดให้ประตูเปิดออกกว้าง พวกเขาตกใจแต่ก็ตัดสินใจก้าวเข้าไปด้านใน เฮ้ย เข้าไปแล้วต้องรีบออกนะเว้ย วัดพูดเสียงสั่น แต่เมื่อทั้งสามเดินเข้าไปในบ้าน ประตูก็ปิดลงเองอย่างรุนแรง ไม่ว่าจะพยายามเปิดอย่างไรก็ไม่สำเร็จ ภายในบ้านมืดสลัว มีฝุ่นและใยแมงมุมเต็มไปหมด เครื่องเรือนโบราณถูกคลุมด้วยผ้าขาวดูน่าขนลุก พวกเขาตัดสินใจสำรวจชั้นบนของบ้าน เมื่อขึ้นไปถึงชั้น3 จู่ๆต้นไม้ก็รู้สึกถึงลมเย็นๆพัดผ่าน เขาหันไปมองและเห็นภาพที่ทำให้ขนลุกซู่ หญิงชราในชุดไทยโบราณยืนยิ้มมองเขาอยู่ หลานเอ๋ย ในที่สุดเจ้าก็มา เสียงแผ่วเบาดังขึ้น ตอนและวัดที่ยืนอยู่ข้างๆล้มลงสลบไปทันที ต้นไม้ยืนนิ่งด้วยความตกใจ แต่แปลกที่เขาไม่รู้สึกกลัว กลับรู้สึกคุ้นเคยกับหญิงชราผู้นี้อย่างประหลาด นอกบ้าน ชาวบ้านเริ่มสังเกตเห็นแสงประหลาดสอดส่องออกมาจากบ้านร้าง พวกเขาเริ่มรวมตัวกันที่หน้าบ้าน นางมะลิที่กำลังตามหาลูกชายที่ไม่กลับบ้าน พอได้ยินเรื่องราว หัวใจของเธอก็หล่นวูบเมื่อรู้ว่าลูกชายอยู่ในนั้น ในความมืดของบ้านร้าง ต้นไม้ยืนอยู่เพียงลำพังต่อหน้าวิญญาณของหญิงชรา เพื่อนทั้งสองนอนสลบอยู่ข้างๆ แสงสลัวจากไฟฉายในมือทำให้เขาเห็นใบหน้าอันใจดีของหญิงชรา เธอสวมชุดไทยโบราณสีครีม ผมเกล้ามวยประดับด้วยปิ่นทองเก่าแก่ หญิงชรายิ้มอ่อนโยนและพูดว่า อย่ากลัวไปเลยหลานรัก ย่าคือคุณหญิงจันทร์เจ้าของบ้านหลังนี้ ท่านย่าเป็นญาติของผมเหรอครับ ใช่ และเจ้าคือทายาทคนที่ 45 ของตระกูลเรา แม่ของเจ้า นางมะลินั้นเป็นหลานสาวของย่าเอง ต้นไม้นั่งลงบนพื้นด้วยความอ่อนล้า คุณหญิงจันเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟัง เธอเป็นทายาทรุ่นสุดท้ายที่ดูแลสมบัติของตระกูล วันหนึ่งเธอล้มป่วยกะทันหัน รู้ตัวว่าคงมีชีวิตอยู่ไม่นาน แต่ยังไม่ได้มอบสมบัติให้ทายาทคนต่อไป แต่ทำไมแม่ถึงไม่เคยบอกผมเรื่องนี้เลยล่ะครับ แม่ของเจ้าเป็นคนดี เธอไม่ต้องการให้ลูกแบกรับภาระของตระกูลใหญ่ เธออยากให้เจ้าใช้ชีวิตอย่างสามัญชนธรรมดา รู้จักคุณค่าของความเหนื่อยยาก คุณหญิงจันถอนหายใจ น้ำตาของต้นไม้ไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว เขานึกถึงภาพที่แม่ทำงานหนักทุกวัน ทั้งที่จริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องลำบากขนาดนี้เลย ย่าเฝ้ารอทายาทมานานแล้ว แต่ต้องเป็นคนที่จิตใจดีงาม เข้าใจคุณค่าของเงินทอง และรู้จักใช้มันเพื่อประโยชน์ของผู้อื่น เสียงฝีเท้าวิ่งและเสียงเคาะประตูดังมาจากชั้นล่าง ตามด้วยเสียงร้องเรียกของนางมะลิ ต้นไม้ ลูกอยู่ในนั้นใช่ไหมลูก ไปหาแม่ของเจ้าเถิด บอกเธอว่าย่ารออยู่ที่นี่ ต้นไม้ลุกขึ้นมองหน้าคุณหญิงจันเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะวิ่งลงไปชั้นล่าง ตอนและวัดเริ่มฟื้น พวกเขางงงันไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น ทั้งสามช่วยกันเปิดประตู คราวนี้ประตูเปิดออกได้อย่างง่ายดาย นางมะลิกอดลูกชายแน่น น้ำตาไหลด้วยความดีใจ ชาวบ้านที่ยืนมุงดูอยู่ต่างก็แปลกใจที่เห็นแสงสว่างจากในบ้าน แม่ครับ คุณย่าจันรออยู่ข้างบนครับ ใบหน้าของนางมะลิซีดเผือด เธอรู้ดีว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องเผชิญหน้ากับความจริง ความจริงที่เธอพยายามหนีมาตลอดหลายปี นางมะลิและต้นไม้เดินขึ้นบันไดไปยังชั้นสาม บรรยากาศในบ้านเปลี่ยนไป แสงสว่างสีอ่อนๆส่องสว่างไปทั่วบ้าน กลิ่นธูปหอมอ่อนๆโชยมา เมื่อขึ้นไปถึง คุณหญิงจันยังคงยืนรออยู่ที่เดิม คุณหญิงจันเอ่ยเบาๆ มะลิหลานรัก ในที่สุดหลานก็กลับมา คุณย่าคะ หนูขอโทษที่ทิ้งบ้านไป นางมะลิคุกเข่าลงกราบ คุณหญิงจันเล่าให้ต้นไม้ฟังว่า นางมะลิคือทายาทโดยตรงของตระกูล แต่เธอเลือกที่จะออกไปใช้ชีวิตธรรมดา แต่งงานกับชายหนุ่มที่เธอรัก แม้จะยากจนแต่ก็มีความสุข เมื่อสามีเสียชีวิต เธอก็ยังไม่ยอมกลับมารับมรดก เพราะต้องการสอนลูกให้รู้จักความลำบาก ย่าไม่เคยโกรธหลานเลย แต่ถึงเวลาแล้วที่สมบัติของตระกูลต้องถูกส่งต่อ ย่าไม่อาจไปเกิดใหม่ได้ หากยังไม่ได้มอบมรดกให้ทายาทที่แท้จริง คุณย่าคะ หากหนูรับมรดก คุณย่าจะได้ไปสู่สุคติใช่ไหมคะ ใช่จ้ะ ย่าจะได้ไปอย่างสงบ แต่สิ่งที่สำคัญคือ ย่าอยากให้สมบัติของตระกูลได้ถูกใช้เพื่อทำประโยชน์ให้ผู้อื่น เหมือนที่บรรพบุรุษของเราเคยทำมา หนูจะทำตามที่คุณย่าต้องการค่ะ นางมะลิกราบลงอีกครั้ง คุณหญิงจันหันมาทางต้นไม้และบอกกับเขาว่า เหลนของย่าทวด เจ้าจะช่วยแม่ดูแลสมบัติของตระกูลได้หรือไม่ ผมสัญญาครับคุณย่า ผมจะเป็นคนดี ตั้งใจเรียน และช่วยแม่ทำประโยชน์เพื่อผู้อื่น แสงสว่างในบ้านสว่างวาบขึ้น คุณหญิงจันค่อยๆจางหายไป ทิ้งไว้เพียงรอยยิ้มที่แสนอบอุ่น และความสุขที่เธอได้ทำภารกิจสุดท้ายสำเร็จก่อนจากไป เธอมอบที่ซ่อนสมบัติและเอกสารสำคัญทั้งหมดของตระกูล ต้นไม้โอบกอดแม่ไว้แน่น แม่ครับ ผมขอโทษที่เคยทำตัวเกเร ผมสัญญาว่าจะเป็นลูกที่ดีให้แม่นะครับ นางมะลิกอดลูกชายพร้อมน้ำตาแห่งความสุข เธอรู้ว่าต่อจากนี้ชีวิตจะเปลี่ยนไป แต่สิ่งหนึ่งที่จะไม่มีวันเปลี่ยนคือ ความรักที่แม่ลูกมีให้กัน พวกเขาใช้เวลาหลายวันทำความสะอาดบ้าน จัดการของเก่าแก่และค้นหาเอกสารสำคัญตามที่คุณหญิงจันบอก ใต้พื้นห้องนอนใหญ่ พวกเขาพบตู้นิรภัยโบราณ ภายในบรรจุทองคำ เพชรนิลจินดา และเอกสารสิทธิ์ที่ดินมากมาย แม่ครับ เราจะทำอะไรกับสมบัติพวกนี้ดี ต้นไม้ถามขณะช่วยแม่จัดเรียงเอกสาร แม่คิดว่าเราควรทำตามที่คุณย่าต้องการ ใช้มันเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น นางมะลิตอบพร้อมรอยยิ้ม สัปดาห์ต่อมา บ้านหลังใหญ่จัดงานทำบุญครั้งใหญ่ เชิญพระมาสวดอุทิศส่วนกุศลให้บรรพบุรุษ นางมะลิจัดโรงทานเลี้ยงชาวบ้านทั้งหมู่บ้าน และประกาศว่าจะบริจาคที่ดินส่วนหนึ่งให้สร้างโรงเรียนและสถานพยาบาลสำหรับชุมชน ต้นไม้กลับไปเรียนพร้อมความตั้งใจใหม่ เขาขอโทษคุณครูที่เคยทำผิด และตั้งใจเรียนจนผลการเรียนดีขึ้นอย่างน่าประหลาดใจ ในวันหยุดเขาช่วยแม่ดูแลโครงการช่วยเหลือชุมชน และชวนเพื่อนๆมาทำกิจกรรมจิตอาสา บ้านที่เคยร้างกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง เสียงหัวเราะและความสุขกลับคืนมา ชาวบ้านไม่เรียกที่นี่ว่าบ้านร้างอีกต่อไป แต่เรียกว่า บ้านคุณหญิง ตามชื่อของคุณหญิงจันทร์ผู้เป็นที่รัก ทุกคืนวันพระ นางมะลิและต้นไม้จะจุดธูปเทียนที่โต๊ะหมู่บูชา ซึ่งมีรูปถ่ายเก่าของคุณหญิงจันทร์ตั้งอยู่ บางครั้งพวกเขาก็รู้สึกว่ามีกลิ่นธูปหอมอ่อนๆโชยมา และเห็นเงาของหญิงชราในชุดไทยยืนยิ้มอยู่ที่ระเบียงบ้าน แม่ครับ ผมดีใจที่เราได้กลับมาที่นี่ แม่ก็ดีใจจ้ะ แต่ที่แม่ดีใจที่สุดคือ การที่ลูกเป็นคนดี มีจิตใจเมตตา และรู้จักช่วยเหลือผู้อื่น นางมะลิตอบพร้อมกอดลูกชาย เรื่องราวของบ้านคุณหญิงกลายเป็นตำนานใหม่ของหมู่บ้าน ไม่ใช่เรื่องผีสางน่ากลัวอีกต่อไป แต่เป็นเรื่องราวของความรัก ความกตัญญูและการทำความดี ที่จะเล่าขานสืบต่อไปชั่วลูกหลาน จบบริบูรณ์